ภาคอีสานคือดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาที่หยั่งรากลึกในวิถีชีวิตของผู้คนมายาวนาน เป็นแผ่นดินที่ให้กำเนิดพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และเปี่ยมด้วยเมตตาบารมี พระเกจิเหล่านี้มิได้เป็นที่เคารพศรัทธาเพียงในถิ่นฐานเท่านั้น หากแต่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วประเทศ พระเกจิอาจารย์สายอีสานส่วนใหญ่ดำเนินรอยตามทางแห่งพระกรรมฐาน มุ่งเน้นการภาวนา ฝึกจิตให้พ้นจากกิเลส ดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย สมถะ อดทน และสละตนเพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ หลายรูปเป็นดั่งร่มโพร่มไทรให้แก่ลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชน เป็นผู้ปลุกจิตสำนึกให้คนหันกลับมาทำความดี ยึดมั่นในศีลธรรม และไม่ประมาทในชีวิต ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา พระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคอีสานจำนวน 12 รูป ได้ฝากคุณงามความดี คำสอนอันล้ำค่า และแบบอย่างแห่งการดำเนินชีวิตไว้ให้ชนรุ่นหลัง บางรูปเป็นที่รู้จักจากความเคร่งครัดในข้อวัตร บางรูปโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม บางรูปเป็นเลิศด้านการอบรมจิตภาวนา แต่ทุกรูปล้วนมีจุดร่วมคือ หัวใจแห่งพระธรรมที่บริสุทธิ์และมั่นคง เรื่องราวต่อไปนี้คือการแนะนำพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาและแผ่นดินอีสานทั้ง 12 รูป เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษา น้อมนำคำสอนไปปรับใช้ และสืบสานศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป พระราชศีลโสภิต หนูอิน กิตติสาโร วัดป่าพุทธมงคล ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระภิกษุเรืองเวทแห่งภาคอีสาน ที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติครบถ้วนในสมณรูป มีความเมตตาต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก พระพรหมวชิระโสพล ศรีจันทร์ ปุญญระโต วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระเกจิฝ่ายธรรมยุติกะนิกาย เป็นพระแบบอย่างที่ดีของสังคม พระครูนันทศาสนกิจ พิทูลอานันโท วัดโชคชัยโนนขวาง ตำบลนาโพ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระนักพัฒนา เป็นนักเผยแผ่ศาสนาพุทธที่มีลูกศิษย์มากมาย และท่านยังเป็นที่เคารพนับถือของบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั่วไป มีคติธรรมว่า กราบพระพุทธอย่าให้ถูกทองธรรม กราบพระธรรมอย่าให้ถูกใบลาน กราบพระสงฆ์อย่าให้ถูกลูกหลาน สิริธรรมโกวิท วัดดอนเกลือ ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระป่าสายอาจารย์มั่นภูริทัตโต เคร่งครัดปฏิบัติกรรมฐาน มนต์คาถาของท่านศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือทั่วแดนอีสาน มีวิชาเป่างูสวัดสะเดาะก้างติดคอ เป่าบาดแผล และการดูดวง หลวงพ่อกิติศักดิ์กิติสาโร วัดป่าหนองหลุบ ตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นพระเกจิผู้สร้างสังเวชนียสถาน 4 ตำบล แห่งแรกที่เดียวในจังหวัดขอนแก่น วัดจะมีบรรยากาศแบบธรรมชาติ ไม่ใช้ไฟฟ้า ใช้เพียงแสงเทียน แสงจันทร์ แสงอาทิตย์ ใช้บรรยากาศใต้ต้นไม้และลานเจดีย์ซึ่งเป็นวัดป่าที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของจังหวัดขอนแก่น พระครูวินัยวรยาน มนูญชัย มนุญยพโล วัดป่าสัทธาธรรมวิทยา ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตินิกาย โดยมีพระเครื่องของหลวงพ่อมนูญชัย จัดเป็นวัตถุมงคลชื่อดังของมหาสารคาม พระครูภาวนาสกลธรรม ขาว พุทธรักขิโต วัดป่าคูณคำวิปัสสนา ต่อกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร มีปาฏิหาริย์ด้านต่างๆของหลวงปู่ขาว เช่น มีลางล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า วัดป่าคูณคำวิปัสสนา ถือได้ว่าเป็นวัดป่าที่มีความร่มรื่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง หลวงปู่บุญมา เจ กตะปุญโญ วัดป่าวิเวกธรรม ตำบลชัญญา อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ พระเถระที่มีวัดปฏิบัติดีเสมอต้นเสมอปลาย นอกจากนี้ยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิทยาคมที่เข้มขลัง ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน สืบสายธรรมจากหลวงพ่อคง จัตตะมะโล วัดเขาสมโพธิจังหวัดลพบุรี พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พระราชวัฒรธรรมโสพล ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปของภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดี สมถะเรียบง่าย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา พระวชิรญาณวิสิทธิ์ วิทยสุริยัน โคสปัญโย วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคม จากหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครพนม และภาคอีสาน โดยหลวงปู่คำพันธ์ถ่ายทอดวิชาให้จนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจคาถา 108 วิธีการ ตั้งธาตุ หนุนธาตุ เสริมธาตุ พระคาถาปัทวีธาตุ และเคล็ดปฏิบัติกรรมฐานเป็นต้น พระครูปลัดสุขวัฒน์วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองสาเกตนคร หรือเมืองโหวด
ท่านมักจะถูกนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลเกือบจะทั่วทุกภาคในประเทศไทย เพราะขึ้นชื่อว่า ปลุกเสกวัตถุมงคลได้เข้มขลัง เป็นพระดี มีวิทยาคมของจริง
พระครูสมุสุริยา สุภัทโท วัดศรีมงคล ตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมวดี จังหวัดร้อยเอ็ด พระเกจิ และพระนักพัฒนาโครงการพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาปฏิบัติ